รีวิวบอบอหน่อยค่ะ คนอย่างมักเต้นแต่หมอลำ ไม่คือไอบออ่ะคือมันแบบ คือมันเป็นคนที่แบบว่า คือเวลาที่มัน บอกอะไรอะแบบว่า จะพูดว่าไงดีอะคือเวลาที่ทำไม่ได้อะไรเงี้ย บอมันจะเป็นคนพูดว่าเฮ้ยแกลองทำแบบนี้ดีฉันว่าแกทำแบบเนี้ยฉันว่าแกน่าจะได้นะเฮ้ยแบบนั้นแบบนี้คือถ้าสมมติว่า ไปถามอะถ้าสมมติอะ เราไปถามอย่างเงี้ยบอมันก็จะแบบ เออฉันอะฉันไม่รู้นะแต่ฉันอะรับแบบนี้ฉันอะทำแบบนี้แกลองทำไหมอะไรเงี้ยอย่างแบบแต่คือบอมันแบบว่า ดีนะ คือถามอะไรมันตอบหมดเลยมันไม่กักมันไม่ได้แบบว่า ฉันเก่งฉันไม่บอกฉัน แบบฉันเก่งแล้วฉันจะไม่บอกเธอฉันจะไม่อะไรกับเธออะไรเงี้ยแต่คือบอมันแบบว่า อยู่ทีมเดียวกันอะ เราช่วยเหลืออะไรกันได้ก็ช่วย ใช่ ก็เป็นคนอย่างนั้นนะมันเป็นคนตรงๆอะมันเป็นคนแบบ อืม